อืม
มายิ้มเล่นกันนะวะ
นี่
พี่มีพี่มีไอ้นั่นถึงยัง
ฮัลโหล
ยัง
มีคันโหล
อ่าเล่นกันนะวะ
บีบี
ยิ้มไม่ต้องเปิดไมค์นะ
ลิม ลิม เปิดไมค์คืออะไรอ่ะ
ปิดแล้วปิดแล้ว
เดี๋ยวนะว่าพากดแป๊บนึง
ดุดดุดดุด
เนี่ยผมมีชุดผู้หญิงเต็มเลยพี่
อืม
ดูดิ ใส่หัว
วาลบลสมันตมอนตมอ แล้วก็ท่าเต้นรอ
น่ะ
แวบ
อืม
ไป นี่ยิ้มดูท่าเต้นนะวา
ไหน
ไม่โหดเปล่า
อู้
ท่าปล่อยพลัง โอ๊ย
อืม
หันมายิ้ม
เฮ้ยทำไมแม่ใส่หมวกเท่จังอะ นี่คือใครเนี่ย เฮ้ยมันเป็นสลับกันนี่ <laughs> สลับกันพอแล้วแหละพอ
ถ้าคราวนี้เครื่องไม่ค้างอีกนะชนะแน่
โอ้ย ไหนมาแม่ไม่ใช่ไหนนะวา ไหนเป็นคนนะวา โอ้
ไหน
นะวา
มีมีนวาไหม
นะวามาอยู่ตรงนั้นนะวาลอยได้ยังไงอะ
นี่ไง นวามาแล้ว
กลับมานี่กลับมานี่เอาเอาหน่อยเอาเร็วไปเร็วจะเป็น
เฮ้ยทำไมนวาไม่ติดบอร์ดอ่ะ ยิ้มนวาไม่ติดบอร์ด
ไม่ ไม่ไม่
หูแต่ละคน ห้าพันหกพัน ไม่เป็นไรนวาไม่ติดบอร์ดก็ไม่ซีเรียสนวาจะยิงยิมดีนะ
ไม่เอาอ่ะ
ครับ โอ้แต่ละคนแต่งตัว เฮ้ย ไอ้นี่มันแต่งตัวโคตรกระโปงเลยทำไมห้าพันกว่า
เกี่ยวอะไรกับเด็ก
มันเกี่ยวชุดอะมันจะเพิ่มพลังเหมือนสปีดดิฟเลย แต่งแล้วจะแบบบวกห้าสิบอะไรแบบนั้น
อ๋อ
ของผมแต่งมาจัดเต็มเลย เฮ้ยแสดงว่าผมไม่ติดบ่อยแล้วลืมใส่หมวกแน่เลย
แม่อืมนะว่า นะว่า นะว่า นะว่า
ไม้ อุ้ยไอ้นี่มาเดียวเลย สงสัยน่าจะโหด อยากได้ทรงผมใหม่
แม่ทำแบบนี้ได้
เอาไปคนเดียวก็ได้เหรอไม่ต้องมีทีมก็ได้
แม่ทำแบบนี้ กลับด้าน
เราจะกดแบบสี่หนึ่งก็ได้เรารวมตัวของสี่คน
ปืด
แบบโชว์พลังความโหด
อึ๊บ อึ๊บ
สองหนึ่งก็ได้หนึ่งหนึ่งก็ได้
เห็นไหม ยิมบอกแล้วว่ากลับด้าน
ยิมเนี่ยยิมเนี่ยโอนตรงเนี้ยพี่โย โอนตรงจุดเลื่อน ยี่ยิมเล่นอย่างนี้ไม่ได้ เนี่ย กดตรงนี้แล้วก็กดที่ พี เอ็กซ์ พี เอ็กซ์
ยิมนั่งเล่นดีๆสิ
Number one.
โอ้โหเดี๋ยวแพ้เลยเนี่ยเล่นแบบเนี้ยเร็วลุกขึ้นนั่งเล่นดี
I'm the new jump
ยิมแบกด้วยนะ ไอ้ยิมเล่นโหดแต่ผมนะ <laughs> เล่นอย่างโหดเลย
ๆยิมมา
ยิมติดยังเกมเนี้ย ติดยัง ฮะ ยิมติดยังเกมเนี้ย
น้องว่าหมุนดิ
อะไร หมุนทำไมเหรอเวียนหัว ยิมติดเกมนี้ยังติดยัง
อืมอืม
ติดยัง
อืม
ที่นี่นี่ ไปฟาร์มฟาร์ม ทำไมมันลงไปกองตรงนั้น
อืม จะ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 ใช่ไหม
ไปฟาร์มของเลย
วี สกุบดาสกุวีใช่ไหมสกุบดาสกุวี
ทำไมอันนี้มันชอบเปลี่ยน ยิมไม่ต้องตามนะ ฟาร์มของเลย โอเคไหม เข้าประตู
ตัวเดินกลับหลัง
อุ้ยนาวามีที่ดูดซ่วมด้วย
ไหนอะ ไหน มีที่ดูดซ่วมเหรอ
Marking target location.
แม่นว่าบอกว่ามันมีที่ดูดซ่วม
ทำไมมันไม่แหลกเหมือนตาเมื่อกี้ล่ะ
เล่นสามคนมั้งพี่ใช้เน็ตบ้านอะ ก็เลยแหลก
เฮ้ยนาวาบินได้ด้วย พี่อยากจะเป็นสไปเดอร์แมน ไม่มี skin กระเป๋าเลย อันนั้นยูโนเซนโน
ไหนอะหัวส้วมอะ
ปิ้ว
ไหนอะ
ปิ้ว ปิ้วตัวเพิ่งกระโดดออก พี่อยากจะเป็นสไปเดอร์
อืม ที่กับนี่หมวกอะไรเนี่ย ลองใช้ดีกว่าไม่เอาระเบิด
น้องว่าหาธนูอยู่น่ะ ธนูยิงนัดเดียวตาย
เดี๋ยว
ใช่ น้องว่าหาธนูก่อน
ไหนอะทางลง
อ้าวไม่มีทางลงเหรอน้องว่าลงได้นะ
ไหนอะทางลง เอ้าทางลงอยู่ตรงนี้ ทางลงอยู่ตรงนั้นน่ะนะว่า
อืม
เว้ยนะวะตรงนั้นไม่มีโจรสลัด
ไอ้ยิมน่าจะเล่นคนเดียวได้แล้วมั้ง แบบไม่ต้องตามอะ ยิมเล่นคนเดียวได้ยัง
อืม นี่
อะไรอ่ะแม่
อ๋อ
อืม อืมนะวะ
ครับ
ดูดิ วิว
ไม่บินได้ด้วย
เป็นปืนใหญ่
วิ โซลาสกโซลาสกว
ค่าพุ่ง
ิ
อากุมาตากะละกะละ
จระเข้มาแล้ว จระเข้
<laughs>
จระเข้
นี่ไงการ์ดบัฟ
จระเข้มาแล้ว
มาเดี๋ยวนาวาจะยิงจระเข้ เอาไหม ให้นาวายิงจระเข้ยิงไหม
เฮ้ยเฮ้ยมีใครยิงอ่ะ
ไปยิง
ตรงไอ้ยิม
จระเข้
นาวากำลังไปยิม เฮ้ยตรงผมมีคนวิ่งมาเหมือนกัน
นั่นไงมีคนยิงน่ะยิม
ไม่มี ยังจะ
ไม่มีอาวุธเห็นไหมเข้าไป
สวยตาย
ยิม
ยิมนาวายิงตายแล้วหนึ่งตัว
เนี่ยมีอยู่กับไอ้ยิมเนี่ยยิงอ่ะยิงไอ้ยิมดิ
ไม่อ่ะยิมจะตายแล้ว
เฮ้ยยิม
ไม่
ไม่เป็นไรนะว่ามาช่วยแล้ว
ไม่
ไม่ต้องห่วงนาวามาแล้ว
ไม่
มามาหนึ่งหนึ่งกันนะมาตาย
จะชั่ว
เจ็ดชู
จะชั่ว
ยิมเก็บแล้วเก็บเก็บ
ยิ้มยิ้มมามามาเอายามาเอายา
ไหนอ่ะ
มามาเอามายืนนิ่ง
ได้ได้ได้
อยู่นิ่งๆอ่ะ
ๆยืนนิ่งๆอ่ะนาวาทิ้งแล้ว
โอเค
อ่ะยิ้มเก็บเก็บแล้วใช้ โอเค เอาอีกไหม
เอาอีก
เอาเอาที่พันแผลไป
ได้
ทิชชู
ไง
เจ็ดชื่อ เอาเพราะว่า
ไงนาวาโหดไหม
ไม่ต้องพันแล้วเพราะว่ามันพันไม่ได้แล้วยิมยิมเลือดขึ้นแล้ว
โหด
เลือดอยู่ข้างบนอุ้ยเฮ้ยเอาแหลกอีกแล้ว อุ้ยปืนเลเซอร์
ไหนอะ
เฮ้ยน่าเล่นอะเอาดีกว่า
ปืนเลเซอร์เหรอ อืม ปืนเลเซอร์
เฮ้ยหรือว่าเล่น
หืม มีคนมาเหรอ
จ้ะ นว่าว่าจะเล่น เอ เค เลยจะเล่นอะไรเนี่ย คิดหนัก
เฮ้ย ตรงนี้ คืออะไรอ่ะ
นว่าเล่นอันนี้แหละ
ไม่มีซ่อมกับพั่วด้วย
<laughs> ตลกดีอ่ะ
Marking target location.
อยากกินทอดที่บิ๊กซีก่อน
เฮ้ย ใครยิงอ่ะ
เอ้ยมีคนยิงเหรอ
ไหนอ่ะ
ยิงยิงได้ป่ะ
ไหนอ่ะ
นั่นไงนั่นไง
อะไรยิม
อ๋อ
นว่าเจอละ
โอ้โห
อืม
สวย
เรียบร้อย ใครยิงอ่ะใครเป็นคนฆ่า
ไอยิม
โอ้โหสุดยอดเลยยิม
สวยจัด ยิมเอาลูกซองไปเหรอ
ลูกซองเลยอ่ะ
<laughs> ไอยิมมันแย่งปืน
นี่จะเอาปืนอันนี้
อ้าวโอเค
มันไม่มีลูกศูนย์หรือเปล่า
ไหนยิมมีลูกกระสุนไหม
Marking target location.
ลูกกระสุนลูกซองทิ้งไป นว่าจะเล่น อืมนว่าจะเล่น อืม
พี่จะไปจะไปจะฮ่าฮ่า
เอ้าไปยิงเล่นเดี๋ยวลูกกระสุนหมดไม่มียิงศัตรูนะ
อ้าวยิมไม่เก็บลูกกระสุนนะหรือว่าลูกกระสุนอยู่กับนวา
อันนี้อะไรอ่ะ
ก็ไม่ได้อยู่นะ ไหนยิมมานี่ไปเก็บลูกกระสุน
ลูกกระสุนเหรอ
ตามนะว่าไปเก็บลูกกระสุนก่อน
ไหนอ่ะ
เนี่ยลูกกระสุนอยู่นี่
ไหน
เนี่ยตั้งร้อยสี่อัน
อ๋อ
ยิมไม่เก็บอ่ะ ยิมวิ่งมาเก็บดิ
ดิเดินไปหานะว่าดิ
วิ่งมาเก็บวิ่งมาเก็บวิ่งมาเก็บ
เก็บ
อ้าวอุ้ยไม่ใช่ยิ้มยิ้มไม่มีลูกกระสุน
นั่นมี โอ้ยยิ้มยิ้ม
อือ
เรียบร้อยมา
ยิ้มมาเอาลูกกระสุนก่อน
Mark
อุ้ ย
forty-five A C P.
มีคนยิงเฮ้ยเฮ้ยโห
ยิ้มไปช่วยนะวาเร็ว
ได้ มาแล้วนะวา ยังมาตามมาช่วย
ตายโหดใช่ไหม
โอ้เส้นสีเส้นสีเส้นสีตัวนั้นมันคืออะไรอะแม่
เฮ้ยผมไปเปลี่ยนเปลี่ยนปืนตอนไหนเนี่ย
โอ้
เนี่ยลูกกระสุนน่ะเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้กระเป๋าเต็ม เก็บมาทำไมไหน
ยิมเก็บของไม่เป็นแต่ว่าเล่นโหด
อืมใช่ ยิ้ม
ยิ้มพอเฉยๆเดี๋ยวติดคอเข้า
เก็บหมดแล้ว
อืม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 
ไป นว่าคิวได้สามตัวละ อู้เลือดเกือบหมด
Marking target location. Marking target location.
โอ้ยเลือดเพิ่มเท่านี้
แล้วมันมีคนนำคนมา
ไหนอะเยี่ยม
น่ะตรงนั้นน่ะ
ที่พันแผล ปุ๊บปุ๊บ อ้าวทำไมแชมป์ไม่ได้ จึ๊บ ใช้อีก
พอแล้วไม่ต้องเก็บแล้วลูก
มันเก็บอะไรพี่โย
เดินไปหาศพ
โอ้ยนึกว่าไม่มีเลือดเลยนะยิม
ไหนอะ
นว่าไม่มีที่พันยาไม่มีเอ้ยยิมไปเข้าวงกัน อย่าตาย
ไหนอะ วงไหนอะ
ไปตามนาวาไป
อันนี้เหรอ
ไม่ใช่
นี่คืออะไรอะหยอดตังเหรอ น่าจะใช้หยอดตังปืนเหรอ ฮะ ไม่
ยิมเดี๋ยวตาเชิดมายิมชวนตาเชิดเล่น <laughs>
ระเบิดมาที่ไหนนะแม่
นว่าวิ่งหนีแล้วน่ะนู่นไปนู่นแล้ว
ไหนอะ ไหนนะวะ ไม่นะวะรอด้วย
นี่
ช่วยด้วย
เฮ้ย ใครยิงใครยิง
พี่ยิง
ไหนไหน
เนี่ย มันยิงมันยิงก่อนน่ะ
สวย
มีคนยิงอีกยิ้ม จัดการ
หัวแตกเฮ้ย
โอ้โหเรียบร้อย
ยิมนอกขอยาไว้มั่งดิ
ได้ครับ เต็ม
ยิ้มสีแดงเลยอะ
ยิมโหดนะเนี่ย
ฮะ
ยิ้มอีกนิดนึงยิ้มจะตายละ
Marking target location.
หัวยิมค่าสี่ผมค่าสาม
เนี่ยอิมบัดแผลซิชู
โหดเกิน
ปัดแฉ
เนี่ย
ยิมทำไมโหดอย่างนี้เนี่ย ยิงยิมให้ตายเลยดีไหม
อ่ะเอาชิชชู่ไหม
ไม่เป็นไรนะว่ามี
ไหนอ่ะ
นะว่ามีทิชชู่
อ๋อ
แต่นะว่าเลือดเต็มแล้ว
อ๋อ
ไปเข้าวงเร็ว
นึกว่าไม่เลย
ยิมนะว่าแยกแยกร่างได้ด้วยยิมเชื่อไหม
ไหนอ่ะ
ยิมดูนะ ยิมดูนะว่าจะแยกร่างนะ จึงนี่ไงยิมนะว่ามีหลายตัวเลย
อ่ะ
เรียกว่า
ไม่
อุ้ยวงวง ยิมวง
ยิ้มเข้าไปในวงแล้วเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็วจะได้
เออนะว่าเข้าแล้ว
ไม่ช่วยด้วยยิ้มช่วยฉัน
ยิมยิมปล่อยเลยยิมปล่อยเลยปล่อยปล่อยเลยให้มันวิ่งอ่ะ นี่ต้องทำอย่างนี้มันจะได้เร็วๆ
เข้าไปแล้ว
ยิมวิ่งตามหลังนะว่ามา น่ะวิ่งตามเส้นจุดอ่ะ ยิมดูนะว่าจะบินนะ หนึ่งสอง
อันนี้อยู่ในวงยัง
ยัง ยิมนะว่าบินได้ด้วย
เฮ้ย
<laughs>
ไหนอะไหนอะ
นี่ไงนาวาบินอยู่เนี่ย
ไหนอะ
โอ้ยวงเหลือนิดเดียวเอง
เนี่ยเกิดตรงไหนอะ
มันต้องกระโดดยิมทำไม่ได้ เพราะว่ายิมต้องอยู่ที่สูงสูง เว้ยรอยิมดีกว่า แต่คนเดียวไม่น่ารอด มีแต่พวกโหดๆทั้งนั้น โอ้โห วงเท่านั้น เหลือตั้งสี่สิบเก้าคน จะตึงไปไหน โอ้
เข้าไปหาน้ำวาในบ้าน
เฮ้ย มีตัว มีตัว มีตัว
เขาบอกเขาบอกว่าต้องตามเส้นน่ะ
ยิงไปไป
เข้ามาแล้ว
ฮะ
ยิมเข้ามาในวงแล้ว
เอาเหรอ
ยัง เนี่ย
ยังอีกเหรอ
อืม อยู่ตั้งไกล
โอ้โห เข้าไปเร็ว
เฮ้ย ยิมยิมยิมมีตัวมีตัว
มีคนยิง
ไหนอะ ไหน
หัวแตก
ไหน เว้ยตรง
หัวแตก หัวแตก
อือ เว้ย
อืมน้องว่าช่วยยิง
นี่ไงยิงได้แล้ว
เร็วๆเข้าไปในวงก่อน
นี่ไง เข้าไปในวงก่อนเนี่ย เฮ้ยเราเรามีเยลลี่ด้วยเนี่ยที่มันเด้งดึงอะ
เฮ้ยทำไมยิมมันเล่นเก่งจัง มัน โอ้ ยิมติดยังเกมเนี้ย ฮะ ยิมชอบเล่นยัง
อือฮึ
อือหือ อือหือ อุ้ยนวาได้เลือดเฮ้ยยิมมีคนขี่รถยิม
ไปเข้าวง
ไหนอะ
ข้างบน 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 ข้างบน
เดี๋ยวคงก็ออกหรอก
เฮ้ย ยิมยิม
ไหน
อุ้ยนวาตาย เอ้า
โอ้ยยิมตาย
<laughs> เออ
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเอาใหม่ โอเค
เฮ้ย ผมอุตส่าห์ยิงมันเจ็บมากอ่ะ
ใครอ่ะ นี่ไงไอ้นี่
เนี่ย
อ่ะออก ไหนดูดิ ไหนเดี๋ยวก่อน
เลือก
อู้ผมยิงมันเจ็บมากเลย เดี๋ยวพักกันนะ ผมยิงมันอย่างเจ็บเลย แบบตึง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 อ่ะ ไม่ได้ตังค์โคตรน้อยเลย
ให้เปิดอะไรเนี่ย
พี่ก็กดรับไป เฮ้ย พี่สุ่มได้ยัง มีสามสิบแล้ว
อะไรอ่ะ
เนี่ย พี่กดเข้าไปตรงเนี้ย กด เฮ้ย สุ่มได้แล้ว ได้ชุดอะไร เฮ้ย ได้ชุดนี้
ไม่เห็นเท่เลย
อ่ะ ข้างล่างก็มี เปิด ตึ้ง สีฟ้าอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ได้ชุดผู้หญิง เฮ้ย
อันไหน
แล้วก็ชุดอันนี้ นี่
เออในชุดนี้น่ารัก
<laughs> นี่แล้วพี่ก็ออก แล้วก็กดตรงนี้ อุ้ยอ๋อ
นี่มันแบบซื้อเอานี่
ไม่ใช่ มันจะมีให้สุ่มอยู่ ผมมีห้าสิบสามขาดอีก พี่ต้องไปเปลี่ยนหน้าเป็นหน้าผู้